มา มาจ้ะ วันนี้ก็มาดูเมนูบ้านฉันเด้อจ้ะ เมนูปิ้งปลาซิวนะจ้า มาดูเด้อจ้ะ นี่นะกลิ่นกำลังหอมเตะจมูกฉันอยู่เนี่ยจ้ะ อุ้ยท้องร้องจอกๆเลยเด้อจ้า พอได้กลิ่นนะจ้ะเนาะ บ้านแกนะปิ้งคือบ้านฉันไหม บ้านฉันก็เอาปลาซิวนะจ้า แล้วก็ใส่พริกแกงนะจ๊ะ พริกแกงสักหนึ่งช้อนนะจ๊ะเนาะนี่ อุ้ยก็ทำให้มันยุ่งยากทำไมเนาะ มีพริกแกงก็ใส่พริกแกงแล้วก็น้ำปลาสักช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่รสดีสักครึ่งช้อนก็พอ นู่นนี่ฉันก็เตรียมของมาปิ้งแล้วเด้อจ้ะ เอวันนี้ฉันจะใส่ผักชีใบเลื่อยนะ แล้วก็ใบโหระพานะจ๊ะ ใส่ซอยลงไปเนี่ย ใส่มันก็จะได้เพิ่มความหอมละเด้ แกชอบกินไหมเรา ปลาปิ้งนะจ๊ะเนาะ ปลาซิวปิ้งนี่นะ บ้านฉันนี่ยังชอบเลยแกเอ้ย เนาะ มันกินง่ายนะล่ะ มือไม่ต้องมากลัวว่าจะมีก้างมีอะไรเนาะ เออ ปิ้งเสร็จแล้วนี่ก็อุ้ย ร้อนๆเนาะ กินกับข้าวแซ่บหลายจ้ะ อ่า คนปนกันเสร็จแล้วเนาะ เรามาเตรียมของย่างกันหี ฉันก็เอาใบตองวางเลยจ้ะ อันนี้คือใบขมิ้นเนาะจ้ะ ใบขมิ้นเอาไว้ข้างในเด้อ โอ้ยยังหอมเลยเด้ แต่ว่าเวลาปิ้งน่ะเนาะ มันร้อนๆนะ มันจะออกกลิ่นขมิ้นนะคะ หอมออกมาเลยจ้ะ เอ้า ก็เทลงไปถั่วนะ ผสมแล้วก็เทลงไปใส่ เตาปิ้งเด้อจ้ะ ปิ้ง แล้วก็เกลี่ยให้มัน ให้ทั่วๆกันเนาะ ให้มันเป็ดแบบว่าเป็นเวลาเองปิดแล้วมันจะสุกทั่วถึงกันเนาะ อย่าให้มันกองโปะบางเดียวนะ มันจะอยากสุกเนาะ ให้มันละลายไป นี่นะจ๊ะ โอ้ย มองเห็นตอนยังไม่ทันสุกก็น้ำลายไหลน้ำลายยืดแล้วจ้ะ <laughs> เอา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 รีบปิ้งเถอะจะด่วนกิน <laughs> เนี่ย เออ เสร็จแล้วจ้า แล้วก็เอาใบตองปิดอีกทีนึงเนาะ แล้วเอาไป เอ่อ ตอนนี้ก็วางอยู่กับเตาแล้วนะเนาะนี่เนาะ เตาปิ้งฉันนี่ <laughs> จีบอกเด้อพี่น้องเอ้ย เวลาปิ้งปลาซิวเนาะ ก็อย่าให้ไฟมันแรงเด้อจ้ะเนาะ ไฟทำไฟกลางๆนะจ๊ะเนาะ ถึงไฟอ่อนๆนั่นแหละ นี่แบบนี้ ว้าย แล้วก็พลิกเนาะ พลิกขึ้นมาตัว ว้าย หอม หวนหวนขึ้นมาแล้ว หอมกลิ่นใบ ใบขมิ้นนะจะหอมรุ่มเลยเนาะ อืม พลิกไปพลิกมาฉันว่ามันน่าจะสุกแล้วเนาะ เปิดดูหน้ามันก่อนดู ว้าย ดูถั่ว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  เปิดขึ้นมามันหอมรุ่มเลยอีแม่เอ้ย ดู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 น่ากินขนาดนี้เนาะ ควันรู้วะ เออ บ่แม่นควันเด้อ เขาเรียก หุยร้อนของความอร่อยเด้อจ้านี่ แซ่บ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  อุ้ยแบบนี้เนาะ จ้ะ ติดแล้วติดแล้วไม่ต้องให้มันแห้งมากเนาะแห้งมากมันก็ จะไม่อร่อยนะคะแต่ว่าบางคนเขาก็ชอบให้มันแห้งกว่านี้เนาะ ก็ก็ปิ้งต่อไปอีกสักนิดนะคะถ้าว่าชอบแห้งกว่านี้เนาะแต่เฟื่องฟ้าน่ะชอบแค่นี้พอ อร่อยแล้วจ้า